จอ จอ ทำอะไรอ่ะ
เรื่อง อธิบายว่าตรงนี้เป็นวัดตาลเจ็ดยอด ใช่ไหม หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุด ในโลกครับ ครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตองค์ใหญ่ที่สุดในโลก บรรยากาศรอบนอก
เย็นสบาย
โดยรอบ
เย็นสบายเลยค่ะหายใจเข้าปอดลึกๆเลยนะคะสูดเข้าไปค่ะสูดเข้าไปค่ะ ลึกๆเลยค่ะดูบรรยากาศรอบ
ตีคล้องไปตีคล้องไป
ตีท้องแล้วค่ะ ดีแล้ว
ไปเลย
ดีแล้ว
ก็เดินออกไปดิ ตีคล้อง ตีคล้องยัง ถ่ายตีคล้องเนี่ยไม่ต้องไปกดหยุดนะ
ตีดังๆพี่จ๋อตีดังๆ เขาให้ตีตรงปุ่ม ดังๆเลยสามที ดีมาก ไม่ต้องใช้แรงขนาดนั้นก็ได้ สามที ไม่ต้องใช้แรงขนาดนั้นก็ได้ ขอให้เสียงดังในสิ่งที่ดีๆนะจ๊ะ
ไปถึงสวรรค์เลย
ครับขอเป็นสิ่งที่ดีๆ บรรยากาศรอบนอกสบายมากเลยเย็นลมเย็นสบาย
ไปเดินนะ นี่ด้านหลังองค์พ่อ
ใหญ่ที่สุดในโลก
บรรยากาศรอบนอกถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไป นี่เป็นลานลาน ฐานพระ ดูคนติดก่อนเนี่ยองค์ใหญ่ไหมติดทอง ทำไมเราไม่เอาทองมาติดตรงองค์พ่อใหญ่ไหม
ติดตรงก็ติด
โอ้มีภูเขาสวยด้วย
ติดที่ไหนก็เหมือนกัน
เนี่ยวิวสวยนะ ภูเขาวิวสวย นี่เป็นโบสถ์ โบสถ์ในวัด
บรรยากาศที่วัดเย็นสบาย เย็นสบายมากเลยนะคะ ต้อง
ลมเย็น
มีโอกาส
มีทางขึ้นบันไดพญานาคมีองค์พ่อจตุคามอยู่ด้วย นี่ทางด้านหลังองค์พ่อ
มีโอกาสขอให้ทุกคนแวะมานะคะ ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วัดตาลเจ็ด
อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบวัดตาลเจ็ดยอด
โอเคครับ ดูบรรยากาศรอบนอกต่อครับ มีทั้งภูเขาทุ่งนา เขาเรียกว่า ป่าเขาลำเนาไพรนะคะ เคยมาไหมคนอยู่กรุงเทพอ่ะ
ไปเดินไปดิ นี่ก็คือคนวันนี้แต่คนไม่ค่อยเยอะวันนี้ มา องค์พ่อ
ไม่รู้นะองค์พ่อ
ไปถ่ายวิวก่อน นี่ วิวบรรยากาศ กระถางธูป นี่บรรยากาศโดยรอบ เป็นทุ่งนา
มีรูปน้องช้างด้วย มีรูปน้องคิงคองด้วย
นี่มีช้าง ช้าง
อันนี้คือลูกศิษย์ อยู่เฝ้าหน้าองค์พ่ออยู่นะคะ
ไปเลยไปถ่ายข้างหน้า
นี่มานี่ก่อนนะ
ข้างหน้าองค์พ่อ จะมีหลวงปู่ทวด มีหลวงปู่ทวด เดี๋ยวถ่ายไกลๆก่อน จะมีหลวงปู่ทวด เดี๋ยวบังนี่ จะถ่ายหลวงปู่ทวด มีหลวงปู่ทวด มีองค์พ่อแล้วก็มีหลวงพ่อ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค อยุธยา นะครับเต็มเต็ม พิธีกร
พิธีกรจะถ่ายรูป ถ่ายรูปไปหน่อย
เอา ยิงถ่ายถ่ายถ่ายภาพนิ่งไปถ่ายตอน นู้นก็ได้ ตอนที่ถ่ายวิดีโอสามารถถ่ายลงภาพนิ่งได้
ต้องเคยไปนู้นก็ได้
โอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน